สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้อีกเช่นเคยเนาะครับผม ก็เป็นเวลา หลังเลิกเรียนเนาะครับ อูน้ำไส้ก็ได้มาตามหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อครับผม มื้อนี้ก็บรรยากาศร้อนคักเด้อครับร้อนหมดมื้อเลยครับฝนบ่ตกครับผม ก็ มาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับมาหลังเลิกเรียนเนาะครับ ก็มาตามตัวเลขของ ปู่ลึกลับเด้อครับ เป็นโค้งสุดท้ายครับผม ก็ มาย้ำมาเน้นให้พ่อแม่พี่น้องเนาะครับปู่ก็สิให้โค้งคัดมาเน้นๆเนาะครับผม ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมแนวทางดีๆจากอูน้ำไส้ ก็ เลขปู่ลึกลับ อูน้ำไส้ก็ตามไปครั้งแรกแล้วเด้อครับผมสิบหกสิงหา ยังบ่เป็นโค้งสุดท้ายรอบนี้อูน้ำไส้มาตามโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับผม ก็ขอขอบพระคุณปู่ลึกลับเด้อครับที่ให้แนวทางอูน้ำไส้ดีๆได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำไส้ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเด้อครับผม มื้อนี้อูน้ำไส้บ่ได้ไปเยี่ยมหาปู่ลึกลับเนาะครับ ไปแต่พ่อเก่ามาเสียแม่น้ำเสียพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่แหละครับผม ที่ไป เยี่ยมปู่เนาะครับอูน้ำไส้ไปโรงเรียน หลังจาก เรียนแล้วอูน้ำไส้ก็มาตามให้พ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเด้อครับบ่ ปละละเลยเด้อครับผมอูน้ำไส้พยายามหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ตลอดเด้อครับผมเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับไปรับชมรับฟังเลขปู่ลึกลับกันได้เลยครับผม
ฮัลโหล
ปู่ครับอูน้ำไส้กราบนมัสการครับ
อ่าสาธุเจริญพร
เป็นไดแน่ล่ะครับปู่อยู่ดีสำบายบ่ครับ
<laughs> คือว่า ว่าอยู่ว่าไปโรงเรียนบ่วะ
แม่นครับอั่นมีแต่พ่อเก่ามาเชียร์แม่น้ำเชียร์ซุมพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะครับปู่ไป
อ่า
ครับ ว่าจะไปหาปู่แล้วครับ มันใกล้สิสอบกลางภาคเนาะครับอูน้ำไส้เลยบ่ได้ไปเนาะครับปู่
อ่า
ก็เลยได้มาตามทีหลังให้เนาะครับ
เออทีหลังก็ได้คือเก่าหั่นละ
ฝนบ่ตกร้อนคักบ่ครับปู่
โอ้ยเมื่อกี้เนี่ยมันหึมหึมอยู่เมื่อกี้นี่
เฮิมไปซื่อเนาะครับปู่
เออ
โอ้ อูน้ำไส้ฟ้าวโทรมาหาปู่เลยย้านปู่ไปอั่นจำวัดก่อนเนาะครับ
เหนือ
มันจะเข้าพรรษาครับผม
จักหน่อยนี่แหล้ว จักเนี่ยจักหน่อยแล้วก็ไปทำวัดแล้วนี่
ครับปู่ โอ้ มื้อนี้ปู่จะให้ ที่เด็ด
เออ
หยังอูน้ำไส้เนาะครับปู่
เออเน้นเด้อเน้นเน้น
เอาเป็น เน้นเนาะครับปู่
อ่า จดจดเลยนะ
ครับผม
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหกครับผมบนเนาะปู่
บน
ครับผม
ล่างเอาล่างกันสี่สาม
ล่างสี่สามเนาะครับปู่
ยังสี่สาม
โอ้สี่สาม
กับสามสามมาละ
กับสามสามครับผม
อ่า
สามเจ็ดหกให้บ่ค่อยหลายหางเนาะปู่
มาทำนั่นนะ
ครับแต่ว่าแม่นชั่วครับผม
หา ตัดไหนก็เจ้าตัดเรียนนะ
ครับ งวดก่อนปู่ก็ให้แล้วเนาะครับปู่รอบแรกอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับปู่
อ่าโค้งสุดท้าย
หมื่นเลขก็ออกแล้วเนาะครับ
มือเลขก็ออกแล้ว
โอ้
ปังปังคือเขาอ่ะนะ
ครับปังๆคือเก่าเนาะครับปู่
เพื่อเพื่อสามตัวไปเรื่องงวดนี่
โอ้สามตัว
อ่าเพื่อเพื่อสามตัวนะ
ครับผมปู่มักตัวใดครับผมสามตัวนี้
มักกันนี่แล้วมักเจ็ดหกนี่ละ
มักเจ็ดหกเนาะปู่
อ่าสามเจ็ดหก
สามเจ็ดหกเอาสามตัวหรือสองตัวครับปู่เจ็ดหกหรือสามเจ็ดหกครับผม
กันกันกันสามตัวลักร้อยตัวหนึ่งนะ
ครับผม
เอาลักร้อยตัวหนึ่งก็ห้าเจ็ดหก
ห้าเจ็ดหกครับผม
แม่น
หลักร้อยเนาะปู่
อ่า
ปู่มักบ่ครับห้าห้าเจ็ดหกนี่ครับ
ห้าเจ็ดหกมักอยู่แล้วห้าเจ็ดหกมักอยู่ห้าเจ็ดหกก็ได้
โอ้
มันมันมักอยู่สี่คู่นะเลขสามตัว
ครับผม
มันมักอยู่สามคู่ไหมเลขสามตัวไหม
ครับ
มีอันนั้น
สามเจ็ดหกเนาะปู่
อ่าสามเจ็ดหกแล้วก็สี่เจ็ดหกห้าเจ็ดหกนี่ละ
ครับ สี่เจ็ดหกห้าเจ็ดหกนี่เนาะครับ
เออมันมันลงเจ็ดหกคือเก่าหานะ
โอ้เพิ่มแค่สามสี่ห้าคือเก่าตัวนี้เนาะปู่เลขหน้าไหมครับปู่
แม่แม่น
โอ้
เลขหามันก็สามสี่ห้าคือเก่า
แม่นอยู่แล้วครับปู่มันเลขมันหนีบ่ไกลกันเนาะครับ
อืมมันหนีว่าไกลกันนะนะ
ครับอันนี้เป็นบนหมดเนาะครับปู่
แค่เป็นบนเบิด
ล่างมีสี่สามกับสามสามเนาะครับ
แค่ล่างมีสี่สามกับสามสามมันละ
โอ้บนนี้บนนี้เป็นหลักร้อยเล่นบ่ครับปู่
บนบนลักร้อยนี่มีสามสามตัวนี่ละ
อ๋อครับผม
แต่ว่าถ้าขีดตัวไหนขีดถือก็นั่นละสามตัวนั่นแหลกร้อยนะ
ครับโอ้มามาแน่ๆเนาะปู่สามตัวนี้
แม่เนี่ยเทแน่นอน
โอ้เป็นแนวทางเด้อครับผม
ให้ เอฟ ซี คนตัดเลย
ให้ เอฟ ซี ตัดเลยเนาะครับปู่
เออ
ครับ
มันก็สิเข้าเป๊ะคือหาสามเมื่อกี้นี่ละบ่ต้องกลับหรอก
บน โอ้แม่นอยู่ปู่
อ่า
งวดก่อนหาสามเลยเนาะครับ
บ่ต้องไปกลับ
ปู่ลึกลับเนาะครับ
อ่า หลักวันก็หาสาม
โค้งสุดท้ายพร้อม
บ่ได้กลับยาก
ครับผม
อืม อันนี้ก็โค้งสุดท้ายคือกันละบ่ต้องกลับ
อัน <laughs> ครับผม โค้งสุดท้ายปู่ลึกลับนะครับให้เป็นบนเนาะครับปู่อันแรก
อ่า
สามเจ็ดหกห้าเจ็ดหกสี่เจ็ดหกเนาะครับ
แม่น
แต่ปู่มักนี่ อันสามเจ็ดหกนี่เนาะครับกับห้าเจ็ดหกปู่
อ่ามักตัวนั้น
แล้วบัดนี้ส่วนล่างก็สี่สามกับสามสามเนาะครับปู่
อ่าสี่สามกับสามสาม
โอ้ สามหาปู่ถูกบ่ครับหรือว่าบ่ซื้อครับปู่
สามอันเขาเจ้ามาคืนปูละ
เมื่อคืนติปู่
เออ
โอ้ย่านเสียหลายตัวนี้ <laughs> รู้ดีตัวนี้ครับร้านค้า
โอ้ย อันนี้ก็ระวังไปหยังนี่
<laughs> โอ้ สามเจ็ดหกดีครับปู่
อ๋อ
ระวังไว้ให้ดีเด้อครับผม เลขปู่ลึกลับ มาลางเที่ยก็แบบบ่กลับเลยเนาะครับปู่
บ่บ่ได้กลับยาก
โอ้บ่ได้กลับยาก โอ้ฮ้อนคักเด้อ
กลับเปลียงเงินจ้ะ
ฮ้อนคักเด้อครับปู่ครับ
โอ้ย แต่ว่าอยู่นี่ก็ครึ้มครึ้มแล้วเนี่ย
ครึ้มคักเนาะครับ
เออ
อันได้ได้แม่น้ำเสียได้กับพ่อเก่ามาเสียได้เข้าไปในหม้องแม่ชีบ่ล่ะครับปู่
บ่ได้เข้าไปมันยุ่งหลาย
โอ้ยุงหลายเนาะครับ
โอ้ยจะอยู่กุดปูน่ะก็แตกวุ่นๆอยู่นี่
โอ้บ่มีผู้ใดไปพ่นยุงบ่ครับปู่
บ่แล้วอยู่ในป่าบ่มีไผมาคนน่ะ
โอ้ มีประวัติญาติเนาะครับถามคนงานเห็นอูน้ำใสไป มีแนวที่ มองบ่เห็นเนาะครับ
ยุงมันหลาย
<laughs> ครับ ยังคือเก่าเนาะครับปู่วัด
คือคือเก่าหั่นนะ
ครับ อูน้ำใสจำได้ว่าเป็น กินข้าว นี่น้ำปูไหมครับ
เมื่อ
มื้อนั้น
อ่าเมื่อพุละ ย่ำวันเสาร์งวดนางวัดรุ่นตรงกับวันเสาร์ก็จังมาก็ได้ดอก
ครับอยากไปอีกอยู่ครับผมว่ามันมันเย็นดีไหมครับ มันร่มรื่น
ขี่มอ ขี่มอไซค์มาผู้เดียวก็ได้ด้วย
มาเอาแนวทางน้ำปูดิครับ
เนี่ย
โอ้คือตัวละปู
โอ้ยขี่มอไซค์มาโลดแล้วเนาะ
เดี๋ยว
ใกล้ๆนี่มันบ่ได้ไกลเนาะ
ได้อยู่ครับปูเดี๋ยวอูน้ำใสอีกขี่ไปเอาดอกครับถ่ายบรรยากาศให้เอฟ
อืม
ซี เบิ่งพร้อมเนาะครับ
เออ ลัดออกมาทาง บ้านหนองแวงนั่นออกมาหนองเม็กก็ ตรงมาเลยก็แม่นแล้ว
ฮอด บ่ไกลเนาะครับปู่มื้อนั้นไปก็บ่ไกลครับ
เนี่ยมันบ่ได้ไกลเด้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเราบ่ต้องโค้งไปทางไสวานพุ่น
ครับโอ้ไกลโพดครับ
เออโค้งไปทางไสวานไกล
ครับเอาครับผมปู่อยู่ดีมีแฮงเนาะครับ
ฮะ
ปู่อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะครับผม
แม่น
ครับเอา
บ่เป็นหยัง
อูน้ำใสก็รบกวนปู่เพียงส่ำนี้นะครับกราบนมัสการครับปู่
อ่าสาธุสาธุ
เอาครับผม อู๋นำไชยก็ได้มาตามโค้งสุดท้ายปู่ลึกลับให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอาเด้อครับผมก็ ขอขอบพระคุณปู่ลึกลับด้วยครับที่ให้แนวทางเมตตาได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนถูกหวยรวยเงิน สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อครับผม เฮงๆรวยๆไปนำกันเด้อครับมื้ออื่นสิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้อูนำไชยก็ สวัสดีครับ